ครับสำหรับการแก้ปัญหาโคเนื้อนะครับที่มองอยู่นะครับ คือเมื่อก่อนเรามีสมาคมเหมือนผู้บำรุงพันธุ์จบ F1 F2 ที่ผมคิดนะครับ
อืม
ผมอยากให้มีสมาคมผู้เลี้ยงโคเนื้อ
ครับ
กำหนดราคา
อ่า
เหมือนหมูเนี่ยเขามีสมาคมผู้เลี้ยงสุกร
ครับผม
เขากำหนดราคาเลยหน้าฟาร์ม50 60 70ทุกวันนี้80กว่า
อืม ครับ
ทีนี้เรามามองว่า เมื่อก่อนหมูกิโลละ40กว่าบาทเนาะ
อืม
เราก็เทกันขาย
ครับผม
พอตอนนี้มันขึ้นมา80กว่าบาทเราก็เลี้ยงไม่ทัน
ครับ
นี่คือมันเป็นวงจรอย่างนี้
อืม
ทีนี้ผมมองว่าถ้าเรากำหนดราคาวัวได้หรือสมาคมผู้เลี้ยงโคเนื้อพอเป็นกิจจลักษณะที่ชัดเจน
อืม
มันจะทำให้ โคเนื้อแต่ละพื้นที่มีราคาใกล้เคียงกัน
ครับผม
นะครับ ก็คือแล้วก็เวลามีปัญหาเราสามารถใช้สมาคมเนี่ย ไปประท้วงกับรัฐบาล
อืม
หรือไปเสนอข้อเรียกร้องว่าโคเนื้อราคามันตกต่ำมันเป็นแบบนี้ราคาโคเนื้อควรจะอยู่ที่60 70หรืออะไรเราก็ว่ากันไป
อืม
แต่ว่าในบ้านเราไม่มี
ยังไม่มี
ก็งงเหมือนกันว่าทำไมไม่มี
อืม
ก็ต้องให้ผู้มีอำนาจสสหรือใครก็ตามนะครับ ก็ ถามผมได้แต่ไม่ต้องชวนผมไปนะครับ
<laughs>
<laughs> เอาแต่ว่าคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยากจะทำจริงๆนะครับ
ครับ
ผมเสนอแนะนำได้
เรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นได้เนื่องจากอะไรพี่
ต้องมีคนที่แบบเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ แล้วก็มีความจริงใจในการที่จะช่วย
อ่า ครับผม
ทีนี้พอมีความจริงใจที่จะช่วย เขาก็สามารถตั้งสมาคมขึ้นมาได้
นี่
เป็นถ้ามีสมาคมมันจะมีอำนาจต่อรอง
ครับผม
มันไม่ได้มาแบบจังหวัดสุรินทร์โลเท่านี้จังหวัด
อืม อืม
สตูลกิโลเท่านี้
คนละทางเลยนะ
จังหวัดเชียงรายกิโลเท่านี้
ครับผม
เนื้อหน้าเขียงทางนู้น300 ทางนี้120 ทางนี้ภาคเหนือ120อย่างเงี้ย
อ่า ครับ อืม
มัน
ไม่ balance กันเลย
ไม่ balance กัน
ครับผม
แต่ทีนี้ถ้าราคาเหมือนแบบกระทรวงพาณิชย์ควบคุม
ครับ
นะครับควบคุมก็คือเหมือนกับหมูเลยเงี้ยมันมีโอกาสที่กว้าง
อืม โอ้โหเป็นความคิดที่ดีมาก
และการเข้าถึงผู้บริโภคเยอะ
ครับพี่
นะครับแต่ว่าไอโครงการเนื้อกระป๋องยังอยู่ในหัวใจนะครับ ถ้ามีโอกาส <laughs> แต่ยังไม่มีโอกาส
ครับผม
วัวถูกอย่างเงี้ยน่าทำเนื้อกระป๋องครับ
พี่เคยพูดถึงเรื่องเนื้อกระป๋องด้วย
ใช่ก็คือถ้ามันวัวถูกอย่างนี้เราทำเนื้อกระป๋องไอ้โรคแอนแทรกเราก็ไม่ต้องกลัวครับเพราะว่าเนื้อกระป๋องเวลาถ้าใช้เกรดการอบปลากระป๋องมันก็ความร้อน1,000
อืม
กว่าองศานะ
ครับผม
นั่นแหละเราก็ไม่ต้องกลัวมันก็ถือว่าปลอดภัยแต่เราจะทำยังไงนั่นแหละให้มันมี
อ่า ครับ นี่ สวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับเพียงคุณเป็นคนเลี้ยงวัวนะครับเราคือเพื่อนกันนะครับผม โอเคสวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับผมชื่อนายยานพัฒน์ทองคำนะครับชื่อเล่นชื่อเอ็มนะครับสมัยก่อนก็ทำเป็นโครงการวัวออมนะครับสมัยที่วัวแพงวัวมีราคา
ครับ ชื่อฟาร์มที่อะไรครับพี่
ชื่อฟาร์มก็สุวิจักขณ์ฟาร์มนะครับ
ครับ
แล้วก็ ถ้าเป็นส่งข้าวโพดก็ไททันข้าวโพดซิ่งครับตอนนี้ก็ส่งทั่วภาคอีสานนะครับสำหรับเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับถ้าอยากใช้
ไปส่งแถวไหนบ้าง
ข้าวโพดบด มีทุกอย่างนะครับข้าวโพดสับบดข้าวโพดข้าวโพดหวาน
ครับ
ครับข้าวโพดแอ้ข้าวโพดแป้งถาอยากใช้ก็ติดต่อนะติดต่อมาได้ครับ
อืม ครั้บ แจ้งราคาได้เลยไหมราคามันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่
ราคาก็ถ้าเป็นช่วงนี้ก็คือราคาอยู่ตามราคาส่งครับ
ตามราคาส่ง
พื้นที่ใกล้ใกล้ไกล
ครับ
ครับเป็นค่าขนส่ง
ซื้อกับพี่กับซื้อหน้าร้านราคาจะต่างกันขนาดไหน
ครับ ราคาต่างกันแน่นอนครับเพราะว่าเป็นราคาส่ง
นี่ ครับผมเพราะมันเป็นราคาส่งใช่ไหมพี่
นะครับ ใช่ราคาส่ง
มีขั้นต่ำไหม
ขั้นต่ำก็คือ150ถุงช้าหน่อยต้องรอเพื่อนนะครบเพราะว่า1คันรถจะส่งอยู่ที่250กระสอบ
ครับ ครับ
100ถุงก็หาเพื่อนอีกไม่นาน
ครับ
ครับ150ถุงนี้ใกล้แล้วนะครับ
ครับ
ถ้า200ถุงนี้ส่งได้เลย
ครับ
แล้วก็250กระสอบก็ส่งได้เลยเป็นราคาส่งที่ต่อรองได้
โอเค
ครับ
ก่อนจะมาคุยถึงธุรกิจของพี่แกนะครับอยากให้พี่เล่าถึงเส้นทางการเปลี่ยนแปลงของฟาร์มหน่อยพี่
ครับก็คือสมัยก่อนนะครับเหมือนเราเลี้ยงวัวก็คือในช่วงยุคโควิดช่วงนั้นเราจะจำได้ว่าวัวมีราคาค่อนข้างสูง
อืม ครับ
ลูกโคหยานมนี่จะอยู่ที่ 24,000 เลยนะ
อืม
20,000 ถึง 24,000 พอเกิดช่วงนั้นต่างคนต่างอยากเลี้ยง
ครับ อืม
ทุกคนก็ซื้อหากันมาเลี้ยงกันเยอะราคาสูงไม่เกี่ยง
ครับผม
กลับกลายเป็นว่าต่างคนต่างมาลงทุนในช่วงที่วัวมีราคาแพง เหมือนผมเนี่ยซื้อช่วงนั้นแม่ละ ตกประมาณ 25,000 ถึง 30,000 นะ
ครับ
70แม่ซื้อตอนนั้น
70 แม่นะครับ
70 แม่
ครับผม
ซื้อมาทำเป็นให้เกษตรกร ออมลูกโค เพราะว่าช่วงนั้นราคาวัวมันสูงมากเราไม่มีเงินก้อนที่จะไปซื้อแบบ
อ่า
24,000 20,000 นะครับราคาที่มัน
อืม
ต้องใช้เงินก้อนใหญ่
ครับ
ทีนี้พอหลังจากนั้นพอเกิดเหตุการณ์เป็นการนำเข้าโคจากต่างประเทศเพื่อมาทำเป็นส่งผลกระทบ
ครับผม
ต่อเกษตรกรผู้เลี้ยงโคโดยตรง
อืม
นะครับ คือราคามันไม่สามารถที่จะขึ้นไปสูงแบบราคาในอดีตได้อีกต่อไปแล้ว
ครับ
เพราะว่าปริมาณโคในต่างประเทศมันเยอะ
อืม
นะครับและการนำเข้าของเขาเขาก็แบบ มาง่ายมาคล่องเนาะ
ครับ
นะครับทีนี้ผมก็เลยมองว่า พอราคามันตกต่ำ เราเทขายแน่นอนเราขาดทุนอยู่แล้ว
อืม
ไม่มีใครไม่ขาดทุนตอนนี้
ครับ
คนที่ซื้อโคในช่วงนั้นถ้าคิดถึงตอนนี้ขาดทุนทุกคน
ครับ
แต่เราก็ พยายามทำใจแล้วก็พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส
อืม
โดยการเลี้ยงโคตอนนี้
ครับผม
จากแม่ละ 25,000 แม่ลูก ตอนนี้ก็แม่ลูกหมื่น 11,000 12,000
ครับ
ถ้าคนที่มีเงินทุนนะครับเริ่มเลี้ยงตอนนี้เพราะว่าราคาวัวมันไม่ถูกไปกว่านี้แล้ว
ครับผม
ตอนนี้คือเป็นโอกาสของคนที่ว่าเริ่มเลี้ยงวัวใหม่
อืม
เริ่มสร้างโอกาสใหม่เริ่มทำฟาร์มใหม่ เหมือนผมทำฟาร์มแล้วถ้าผมมีโอกาสผมก็ซื้อใหม่
ครับผม
หา พวกตัวผู้ตัวเมีย 3,000 4,000 5,000 ยังมีนะ
ช่วงเป็นวัวออมพี่เปลี่ยนแปลงยังไงตอนนั้น
ช่วงเป็นวัวออมตอนนั้นนะครับผม เขาออมอยู่ที่ตัวละ 24,000 นะ12 เดือนคือเป็นลูกวัวราคาเนื้อตอนนั้นเลยทีนี้
อืม ครับผม
เวลาขายอ่ะสมมติว่าผมไปส่งให้ครบ12 เดือนนะ
ครับ
ลูกวัวจะอยู่ที่ราคา 20,000 ถึง 24,000 คืออยู่ในเรทนี้เลย
เลทนี้เลย
แต่พอราคามันตก
อืม
ลองเปรียบเทียบสถานการณ์ดูแล้วคือขายได้
อืม
13,000 14,000 ผมเลยตัดสินใจยกเลิกและคืนเงิน
ครับ อืม
คือคืนเงินคือจะไม่ผลักดันว่าเอ้ยคุณทำสัญญากับผมแล้วนะ
อ่า
ผมก็โยนวัวไปให้คุณทั้งที่ราคาวัวมัน 13,000 แต่คุณจ่ายผมมา 24,000 อย่างเงี้ย
คือสงสารเกษตรกร
คือไม่เอาเลยแล้วคือถ้าผมดันตรงนั้นเหมือนผมออกคลิปไปเงี้ย
อ่า ครับ
คนก็จะตาหน้าผมได้เลยว่า
อ่า
เอ้ยยัดเยียดยัดเยียด
อืมอืม
ผมไม่ยัดเยียดเลยผม
ครับผม
ขายลูกผมว่าผมขายได้ 13,000 ใช่ไหม
ครับ
ผมเติมเงินของผมไปอีกให้เป็น 24,000 ครับก็โดนไป
นี่
7-8 แสน
โอ้โห
<laughs> เงียบ
อันนี้คือการเปลี่ยนแปลงใช่ไหม
เปลี่ยนแปลงครับ
ครั้งที่สองเห็นพี่บอกว่าจะทำเป็นการส่งเนื้อ
หลังจากนั้นผมก็ส่งเนื้อผมนำวัวที่ฟาร์มผมนี่แหละขุนแล้วไปส่งเอง
ครับ อืม
คือถ่ายคลิปสามารถสแกน QR code เพื่อดูวัวตัวที่นำไปชำแหละได้ตอนนั้นนำไปชำแหละที่โรงฆ่าสัตว์สลักใด
ครับ ครับผม
นะครับเนื้อตลาดกิโลละ300 320ตอนนั้น300ผมขายที่ 250แต่มันก็แพ้เนื้อพม่า
อืม
<laughs> แพ้เนื้อพม่าแพ้เนื้อนอก
โอเค เข้าใจตรงกันครับผม
นะครับ แต่ว่าเหมือนช่วงนี้ถ้าเราเปรียบเทียบนะครับก็ราคาบางพื้นที่ยังขายอยู่280นะผมก็ยังงงอยู่ว่าทำไมราคามันสูง
ครับ
แต่ในห้างสรรพสินค้าบางห้างนะครับที่ไปดูตอนนี้ก็เห็นกิโลกรัมละ170 180 นะครับเป็นตามห้างนะ
อืม โอ้ ครับ
ไม่ต้องเอ่ยชื่อแต่ว่าเราก็ลองดูหน้าทุกคนเขาก็เห็นกันอยู่ท
โอเค ครับผม
ีนี้ เนื้อที่ห้างนะในวัวหนึ่งตัวเขาใช้ได้หมดนะ
อืม
แม้แต่ลำไส้เนี่ยเขายังแบบเอาไปลวกแล้วมาหั่นเป็นถุงนะ
ครับ
แล้วเอาไปขายคือเขาได้ยันกระดูก
อ่า
แต่ว่าส่วนของเราอ่ะเราได้ก็พูดง่ายๆเราแลกเป็นเงินยังไม่เต็มร้อย
ครับ
ครับเราอาจจะได้เป็นเงินสัก 70-80% ที่เหลือ 30% เราก็ทิ้ง
ครับผม
นะครับนี่คือส่วนต่างของในห้างกับของชาวบ้าน
แล้วเรื่องเนื้อทำไมพี่ถึงหยุดทำด้วยยังไงตอนนี้
คือเรื่องเนื้อเมื่อก่อน เหมือนผมทำมาจากโรงฆ่าสัตว์สลักใดเขาจะมีใบเนื้อออกมา
ครับ
เช่นเนื้อวัวเอ
อืม
เป็นเนื้อ250 กิโล
ครับ
เราส่งไปปุ๊บพอเราส่งไป เป็นแบรนด์ของเราเองนะ
อืม
โอ๊บให้กับเขียงนายก
อืม
ทีนี้พอนานๆไปนายกก็เริ่มไปจ้างนายขอเชือด
ครับ
แล้วก็เอาเนื้อนายขอมาใส่เป็นเนื้อเราอย่างเงี้ย ก็เลยมองแล้วว่ามันไม่ค่อยปลอดภัยคือหนึ่งเนื้อเราสามารถสแกนลายแล้วดูลูกวัวดูวันเชือดดูอายุวัวได้เลยเห็นรูปเลยนะ
อ๋อ ครับผม
ก็เลยยกเลิกไปก่อน
อืม
นะแล้วก็หันมา จำหน่ายข้าวโพดอาหารสัตว์ก็คือข้าวโพดบดนี่แหละ
อันนี้คือเปลี่ยนรอบที่สามแล้วนะครับ
เปลี่ยนรอบที่3เลยมาดันมาผลักดันเป็นเรื่องข้าวโพดอาหารสัตว์
ครับ
ขึ้นเป็นอันดับหนึ่ง
ครับผม
นะครับเป็นอันดับหนึ่งก่อนเพราะว่า บางครั้งก็ เกษตรกร ยังคงขุนวัวอยู่
ครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเกษตรกรของเราเน่ะเวลาอยากจะขายคือขายเลยใจร้อน
ใจร้อนครับ
จูงอยู่ผอมวัวเดินจะล้มแหล่ไม่ล้มแหล่แล้ว
อืม
เช้ามาโทรนะให้นายฮ้อยมาเอาเลยแต่เราอย่าลืมว่าตอนนี้ตลาดมันเปลี่ยนคือตลาดหาวัวอ้วน
ครับผม ครับ อืม
ถ้าเราขายวัวผอมเราขายยังไงก็ไม่ได้ราคา
ครับพี่
แต่ถ้าเราขายวัวอ้วนหรือพวกเขียงต่างๆเขาจะซื้อแล้วมันมีเนื้อแล้วเขาสามารถนำไปเชือดได้เลย
อืม
โดย ระบบวัวผอมแบบอดีตเนี่ยมันหายไปเยอะ
ครับผม
คนที่ไปกวาดต้อนซื้อวัวผอมจากตลาดแล้วมาขุนน้อย
ครับ
แล้ว นายฮ้อยเขียงเนื้อเขาก็ฉลาดขึ้น
อืม
เขาก็ไปซื้อวัวจากอ้วนที่อ้วนจากตลาดเลยเขาจะมาขุนให้มันเปลืองทำไมถูกไหมนี่คือระบบที่มันเปลี่ยน
อ่า ครับผม
ก่อนเราจะขายสักหนึ่งเดือนเราก็เตรียมข้าวโพดกับอาหารให้กินสักหน่อย
ครับ
ให้มันดูมีเนื้อมีหนัง
ครับ
หลายคนบอกว่าทำไมวัวราคาตกขายไม่ได้ราคาเลยคือเราขายกระดูก
โอเคตามนั้น
เราขายกระดูกออกไปมันไม่ได้นะแต่ว่าที่ผมเห็นเขาซื้อไอ้ตัวที่มันอ้วนๆที่ชาวบ้านเลี้ยงอ้วนๆก็ยังเป็นราคาที่เป็นหลักสองอยู่นะ
อืม
ที่มันแบบอ้วนใช่มีเนื้อซื้อเนื้อ
มีเนื้อ วัวตรงนี้ก็คือวัวที่ซื้อเก็บมาใช่ไหม
เก็บมาครับ
ครับผม
2,500 3,000
โอ้ ตัวไหนบ้างพี่
3,500 4,000 5,000ก็เก็บ
พอจะจำราคาได้ไหม
เหมือนรุ่นเชลเล่ตัวนั้นก็ตอนเก็บมาก็เก็บ
ชาโลเล่อ่ะ
4,500 ครับผม
4,500 ผอมๆครับ
เป็นตัวผู้นะ ครับเหมือนพวกแม่อย่างนี้ก็เก็บมาก็ 4-5,000 ครับก็คือนี่2
4-5,000 อ่า
3,500 3,500ถ้าใครอยากขายก็ทักหาผมได้นะ
นี่
จริงๆก็คือถ้าเป็นลูกวัว 2,500 3,000 4,000 ผมก็อยากได้สัก100 ตัว
ครับผม
นั่นแหละ
ถ้าพูดถึงการลงทุนพี่ลงทุนไปเยอะมากนะเนี่ยคอกวัวครับผม
คือ โรงเรือนก็เป็นโรงเรือนปิดก็คือติดมุ้งลวดตามช่องว่างนั้นก็คือใส่มุ้งลวดหมดเลย
ครับผมตามช่องว่างนะครับ
เวลาฤดูทำนาก็คือเราสามารถปิดได้ปิดประตูแล้วเพราะว่าเวลาฤดูทำนายุงกลางคืนมันเยอะ
ครับ ครับ
แต่ว่าถ้านายห้างหรือ นายทุนท่านไหนที่อยากจะเช่าเก็บวัว
อืม
ซื้อวัวไว้แล้วตามตลาดนัดเอ้ยมันยังไม่เต็มสต็อกมันยังไม่เต็มพ่วงก็เอามาพักที่นี่ได้คิดตัว100ครับ
ครับผม
หนึ่งเดือนหนึ่งเดือนมีระยะอยู่
เคยมีคนมาเช่าด้วย
มีครับเคยมีอยู่
ครับผม
ก็คือเก็บไว้สมมติว่าคุณซื้อแล้วมันยังไม่เต็มพ่วง
ครับ
คุณก็มาเก็บไว้20 30พอได้ 50เต็มพ่วงแล้วคุณก็มาเอาไป
อืม ครับพี่
ก็คือการจัดการคุณจะส่งคนมาดูแลก็ได้
อืม
หรือถ้าจะให้ทางนี้ดูแลก็ได้
ครับ
ครับข้าวโพดก็พร้อม
เพราะว่าที่นี่ก็คือออกแบบเพื่อวัวขุนอยู่แล้ว
ใช่
โอ้โหคือที่นี่ออกแบบเพื่อวัวขุนอยู่แล้วนะครับผม
เพราะว่าสมัยนั้น ในใจอ่ะอยากทำเป็นวัวขุนนั่นแหละ
ครับ
แต่ว่าพอเราผลิตมาแล้วมันติดตัวแม่
หลายอย่างมากพี่ อ่า
ติดตัวแม่ก็เลยผลิตเลี้ยงเป็นตัวแม่ยาวมาเลย
ครับ
จนตัดสินใจได้ว่าราคามันตกเราเลี้ยงตัวแม่เราได้เงินคืนช้า
ครับผม
ก็ระบายออกหมด
จากที่พี่พลิกไปพลิกมาจนถึงข้าวโพดเนี่ยตอนนี้ถือว่ารายได้เป็นไงบ้างรายได้เป็นไงบ้างพี่
ครับ ถือว่าเรื่องการจำหน่ายข้าวโพดอาหารสัตว์นี้ถามว่าถ้าเป็นอดีตแบบสมัยวัวแพงนะคือคนจะซื้อแบบไม่หวั่นไม่ไหวเลย
ครับ ครับผมเชื่อ
แต่ทีนี้พอราคาวัวตกลงอ่ะราคาข้าวโพดก็ถูกลงนะ
อืม
เพื่อให้มันแบบสมส่วน
สมดุล
สมดุลกัน
ครับ
แต่ก็เป็นรายได้ที่ พอสมควรครับ
ครับ
ถือว่า อยู่ได้
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ จะช่วยก็คือผมพยายามส่งในราคาที่ลดต้นทุนเพราะว่าเราเลี้ยงวัวมาก่อน
ครับ
ส่วนข้าวโพดก็คือคัดแล้วคัดอีกนะครับเพราะว่า
ครับ
หลายคนซื้อข้าวโพดไปบางเจ้านี่คือ ได้ผลผลิตที่ไม่ดี
ครับ
อันนี้คือ ข้าวโพดที่บดแล้วมันไม่สวย
มันไม่สวย
มันไม่สวยคือแบบนี้วัวกินไม่ค่อยดีครับ
ครับผม
ผมก็เลยไม่ส่งลูกค้าเก็บไว้ให้วัวตัวเอง
อ๋อถ้าไม่สวยจะไม่ส่ง
ไม่ส่งครับ
อ๋อ
ยังไงผมก็ไม่ส่ง
ครับผม
แล้วก็ผู้ผลิตเจ้านั้นที่ผลิตให้ผมก็จะไม่ซื้อครับ
จะซื้อแค่ครั้งเดียว
จะซื้อแค่ครั้งเดียวเมื่อคุณผลิตไม่ดีผมก็ไม่ซื้อแต่ถ้าเจ้าไหนที่เป็นผู้ผลิตที่ในเขตเสิงสางคอนบุรี
อืม ครับผม ครับ
หนองบุญมาก
ครับ
ประคำ
ครับ
นะครับถ้าผลิตดีผมก็ซื้อต่อ
พี่ใช้ระบบแบบไหนคือพี่ไปซื้อเขา
นะครับทางนั้นก็คือจะเป็นชุดหนึ่งที่เขาผลิตอยู่แล้ว
ครับ
อย่างเช่นว่าเขามี ชาวบ้านขายต้นข้าวโพด
อืม
ผู้ผลิตก็จะไปซื้อต้นข้าวโพดจากชาวบ้านมาเป็นไร่เท่าไหร่เท่าไหร่
ครับ อ่า
สับมาเป็นกระสอบแล้วจะเป็นกระสอบหน้าไร่เท่าไหร่
ครับ
พอออกมาเป็นตรงนั้นเสร็จ ลูกค้าสั่ง ผมก็จะไปส่งหน้าสวนไปส่งตามระยะทาง
อืม ครับ ครับ
นะครับระยะทางก็สุรินทร์ตอนนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณ30
แทบจะไม่แตกต่างกับพี่ทำเคยทำเนเปียเมื่อก่อนใช่ไหมเห็นไหม
ใช่ใช่คือหนึ่งหญ้าเนเปียถามว่าตอบโจทย์ไหมตอบโจทย์ถ้าเราตัดสดให้วัวกิน
ทำมาหลายอย่างมาก
เนเปียก็คือ เวลาให้วัวกินเองอ่ะดีแต่เวลาเก็บนานๆอ่ะความชื้นมันเยอะ
ครับ มันเยอะ
มันจะเก็บได้ไม่นานแต่ถ้ากินประมาณสัก10 วัน15 วันเนี่ยได้
ครับ
ทีเนี้ยเวลา เราปล่อยอายุเยอะขึ้นไปอีกมันก็แก่แข็ง
ครับ
บดมาวัวไม่กิน
ครับ
แล้วปริมาณมันน้อย
ครับ
มันไม่เหมือนข้าวโพด
อ่า
เหมือนผมส่งข้าวโพดเดือนหนึ่งก็ ประมาณ300 ตันอย่างเงี้ย
โอ้
นะครับ300 ตันส่งอยู่แต่เนเปียมันไม่ถึง
ครับผม
ได้ไม่ถึงก็เลย หลายคนกังวลเรื่องสารเคมีในข้าวโพดที่กังวลอ่ะแต่ถ้าแม่พันธุ์อ่ะกินได้ครับกินเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยเราก็กินได้กินเสริมเรามีหญ้าอยู่แล้วแม่พันธุ์แต่ถ้าเราจะแบบเน้นแบบ
อืม ครับ คุณ
ขุนก็คือใช้ข้าวโพดเป็นขุนวัวตัวผู้
ครับผม
หรือวัวที่เราจะขายแล้ว
อ่า
เรื่องสารเคมีมันน้อยครับ
ครับผม
เพราะว่าเวลามันไปหมักอยู่ในกระสอบมันเกิดความร้อนพวกนี้จะสลายไปเยอะครับ
อยากให้พี่ให้ข้อคิดกับเกษตรกรหน่อยเนื่องจากพี่แบบพลิกแพลงมาโคตรเยอะเลย
ครับก็คือเราก็ทำไปตามโอกาสนะครับ
ครับ
เราก็ต้องดูว่าเช่นเรามีแม่วัว10แม่
อืม
เราเห็นว่าเรามีรายได้น้อย
ครับ
เราก็ขายออกไปสัก5แล้วเราไปซื้อตัวผู้มา 5มันก็เป็นวัว10ตัวเหมือนเดิมเพราะตัวแม่กว่าจะคลอดลูกมันช้า
ครับ ครับ ครับ
อย่างน้อยก็มีตัวผู้5ตัวคุณก็อัดไปเลยกินไปเลย
อืม
ในส่วนที่คุณกินเวลาคุณขายคุณได้เงินคืนมา
ครับ
เอามาหมุนเลยเป็นเงินหมุน
อืม
สมัยก่อนผมทำแบบแม่พันธุ์ล้วนนะ
ครับผม
2 ปีอะกว่าจะได้ตังค์อะ
อืมผมเชื่อ
เรามัน2 ปีกว่าจะได้ตังค์มันก็เลย เราไม่ได้ปรับเปลี่ยนเป็นให้เป็นเงินหมุนฝั่งหนึ่งสมมติ 2ฝั่งเป็นเงินหมุนฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นเงินที่ว่าเก็บนาน
ครับ อ่า ครับ
นะครับกว่าแม่พันธุ์คลอดลูกแม่พันธุ์คลอดลูกลูกได้ขายอันนี้เราได้เต็ม
อืม
แต่ในส่วนเนี้ยเราซื้อวัวเขามาเรามากินข้าวโพดเราได้น้อยแต่เราได้เรื่อยๆ
ครับผมได้เรื่อยๆ
เราได้เรื่อยๆอันนี้คือมันจะเป็นเงินหมุน
ครับผม
ถ้าใครที่เลี้ยงแม่พันธุ์อยู่ 100% ก็ลองปรับเปลี่ยนดูนะครับเพื่อความอยู่รอด
ครับ ทำเป็นกึ่งขุนด้วยเนาะพี่เนาะ
ใช่คือคุณคืออ้วนอ่ะให้อ้วนอ่ะถ้าคุณจะขายคุณต้องให้วัวอ้วน
ครับผม ครับอ่า
ยังขายง่ายเหมือนเดิมนะวัวอ้วนอ่ะ
ครับผมผมเชื่อพี่
ใช่
อ่าครับพี่ผมเท้าความหน่อยพี่ออกแบบยังไงบ้างเพราะไม่ได้มานานเลยเนาะ
คืออันนี้ออกแบบเองนะครับแล้วก็ไปจ้างวิศวะเขียนแบบให้เพราะว่าดู
ความกว้างตรงกลางเลยพี่ จ้างวิศวะด้วยนะ
YouTube จากต่างประเทศที่เห็นคลิปแบบเขาเป็นโรงเรียนของต่างประเทศ
ครับผม ครับ
ทีนี้ก็เลยอยากได้ก็เลยไปจ้างวิศวะเขียนแบบให้ก็คือ ความกว้างตรงกลางนี้อยู่ที่5 เมตร
5 เมตร
ครับความกว้างตรงกลางอยู่5 เมตร
ครับผม
ฝั่งนี้ก็คืออยู่ที่40 เซน
40 เซน
ครับวัวก้มกินพอดี
ครับผม
40 เซนให้วัวก้มกินพอดี
อ่า
ทีนี้ตัวพื้นข้างนอกไปนู่นก็คือที่จริงถ้าเราจะทำให้กว้างเท่าไหร่ก็ได้อยู่ที่เรา
ครับผม
อันนี้ทำไว้ที่6 เมตร 7 เมตร
6 เมตร 7 เมตร
6 เมตร 7 เมตร 6 เมตร 7 เมตรประมาณนี้ครับ
ครับ
ที่ยืนชายคาที่วัวอยู่
ครับผม
ครับ
แค่นี้เลย
แล้วก็ตัวโครงก็ออกแบบให้เป็นจั่วแล้วก็มีแผ่นโปร่งแสงสลับเพื่อให้แสงแดดส่องถึงพื้น
ครับพี่
ครับ ก็
ซ้ายขวาเหมือนกัน
ซ้ายขวาเหมือนกัน
ครับผม
ข้างบนนี้ใช้รถไถเกรดได้
ครับ
ใช้รถไถเกรดได้
อืม
ก็ยังอยู่กันอีกนานครับยังไม่ได้ทิ้งเรื่องวัว
หมดตังค์ไว้เท่าไหร่พี่
ตอนทำตอนนั้นก็ล้านกว่าบาทล้านประมาณ1,700,000
โอ้โห สุดยอด
1,700,000นะครับ
ครับผม1,700,000นะครับ
เพราะว่า ถ้าเราพูดถึงเหล็กก็ช่วงนั้นก็อยู่เส้นหนึ่ง500-600ขึ้น <laughs> ช่วงเหล็กแพงอ่ะ
ครับผม และดูประตูแกนะครับเนี่ยประตู
<laughs> เป็นมุ้งลวด
ซ้ายขวาตรงกลาง
ครับ
นี่ทำสุดยอดมาก
เพราะว่าถ้าหลายคนมองว่าเป็นระยะสั้นมันไม่คุ้มแต่แล้วถ้าเราคิดว่าหนึ่งเราสร้างมาได้แล้ววัวถูกวัวแพงเดี๋ยวเรามาเลี้ยงตอนไหนก็ได้
อืม
แล้วมันได้คือทำอย่างนี้แล้วมันได้ชั่วลูกชั่วหลาน
ครับ ครับพี่
แต่ถ้า คือก็คือเป็นอีกอย่างหนึ่งนะ
อืม
ที่อยากทำแต่ว่าเราไม่ใช่คนรวยนะ
ครับ
<laughs> เป็นคนจนดิ้นรนอยู่ทุกวันนี้แหละ
นี่
นั่นแหละครับแต่ว่า ถ้าเราเปรียบเทียบบางครั้งเราซื้อรถมูลค่ามันก็สูงกว่า
ครับ
บางสิ่งบางอย่าง
พาไปดูการเปลี่ยนแปลงของฟาร์มฝั่งนู้นหน่อยได้ไหมพี่
ครับ
นี่มาดูด้านหน้านะครับนี่ครับ โอ้โห แกจ้างคนมาออกแบบให้เลยนะสุดยอด
รู้จักกัน
นี่ ไททันข้าวโพดซิ่งนะครับ นี่ เบอร์โทรตามนี้นะครับ FC <laughs> เอาแบบนี้เลย อ่ะด้านข้าง
เนี่ย ด้านข้างนะฟังมุ้งลวดไปเลย
ครับผมใส่มุ้งลวดไว้หมด
ครับ มันมีขาดบ้างแล้วก็ซ่อมแซมบ้างเป็นเรื่องปกติ
ครับพี่ เมื่อก่อนตรงนี้ใส่อะไรพี่ตรงนี้
เมื่อก่อนเป็นโรงเลี้ยงวัว
เป็นโรงเลี้ยงวัว
ตรงนี้เป็นโรงเลี้ยงวัวโรงแรก
เป็นโรงแรกเลย
ครับโรงแรก
โอ้โห
นี่นะครับเหมือนบางทีก็ไปเจอแม่ผอมๆเขาขายราคาถูกๆก็นำมา
ครับ ครับ
อนุบาล <laughs> เห็นไหมเนี่ยผอม
ครับผม โอ้ถ้าอ้วนไปจะสวยมากเลยนะแม่เนี่ย
ๆครับ
ไม่ธรรมดานะ
ก็คือวัวเกษตรกรหรือวัวชาวบ้านส่วนมากจะผอม
ครับผม
พอผอมแล้วก็ขาย
อืม
แต่ว่า คือบางครั้งเราต้องฝึกฝีมือด้วยนะ
ฝึกฝีมือ
เรื่องว่าเราต้องไปศึกษาดูเขาว่าเขาเลี้ยงยังไงวัวเขาอ้วนเขาให้กินอะไรยังไงเขากินข้าวโพดเท่าไหร่
อ่า อืม อืม
อาหาร1 กิโล2 กิโลอะไรเงี้ย
ครับ
ทีนี้เวลาเราจะขายเราก็ต้องศึกษาตรงนี้ครับ
ครับพี่ซื้อมาเท่าไหร่คู่นี้ครับ
เขาให้12,500
12,500
ใช่
นี่ครับลูกตัวเมียตัวผู้ครับ
ตัวเมียครับ
ตัวเมีย โอ้ตรงนี้โล่งเลยเนาะพี่เนาะ
เขาใส่ได้อย่างไรตัว
ครับ
<laughs> แต่ว่าบางทีเราก็ต้องเอามาอนุบาลให้มันแข็งแรงก่อน
โอ้ ครับ
เพราะว่าบางทีเดินมาเนี่ยมันจะล้มแหล่หรือมันจะไม่ล้มแหล่
พี่สุดท้ายให้พี่ให้กำลังใจกับเกษตรกรทั้งหน่อยพี่ช่วงนี้ปัญหาเยอะเหลือเกิน
<laughs> ครับ ครับสำหรับคนที่เลี้ยงวัวอยู่นะครับก็ ผู้เลี้ยงใหม่หรือผู้เลี้ยงเก่านะครับ ที่มันผ่านไปแล้วคือเราใช้เงินทุนค่อนข้างสูงที่เรา ไม่ประสบความสำเร็จเราพูดง่ายๆกับอาชีพเลี้ยงโคเนาะ
ครับ
เพราะว่าช่วงนั้นเราซื้อแพง
อืม
แล้วราคามันลงแล้วมันไม่ขึ้น
ครับ
ขายถูก
อืม
พอขายถูก มาถึงในช่วงนี้ต่างคนต่างขาย
ครับ
ถูกตัวละ 3,000 4,000 5,000 6,000 7,000
อืม
ถ้าคนมีทุนคุณซื้อตอนนี้เพราะมันไม่ถูกไปกว่านี้อีกแล้ว
ครับผม
ตอนนี้ก็ สุวิจักขณ์ฟาร์มก็จำหน่ายข้าวโพดอาหารสัตว์นะครับข้าวโพดบดนี่แหละที่เราให้วัวเราวัวควายเรากินอยู่ตลอดนี่แหละครับ
ครับ
ก็คือ มีตลอดทั้งปีจำหน่ายทั้งปีผลิตตลอดถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้ที่
ครับผม
091-5452996 ที่ส่งอยู่ก็คือชื่อ Facebook ไททันข้าวโพดซิ่งนะครับข้าวโพดอาหารสัตว์
ครับ
ครับลองเข้าไปดูได้ครับ
วันนี้ก็ประมาณนี้นะพี่เนาะ
ครับผม
ขอบคุณมากเลยครับ
ครับผมขอบคุณครับ